สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ครัวข้าวหอม อยู่ที่ตลาดดอนยออยู่ทางทิศใต้ของศูนย์แพทย์ดอนยอ รับทำอาหารกล่องและอาหารนอกสถานที่ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม แปด สอง เก้า เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านหน่อยนะครับน่านั่งมากนะครับเปิดตั้งแต่เช้าเลย เที่ยงก็หมดแล้วนะครับหรือบ่ายๆ
นี่น้องหลบอยู่น้องเราก็
ท่านที่เข้ามาในเมืองนะครับแวะที่ตลาดดอนยอ ก็ชิมอาหารอร่อยๆได้นะครับ
ใช่ใช่ นี่ผมหน้าหนาวเลย
นอกนั้นเราก็จะมีมุมกาแฟนะครับตรงนี้นะครับ
ไม่ไม่รู้จักเลยผมรู้จักดูจำเลื่อนที่ข้างวง
กินกาแฟแลเมืองลุงนะครับ
จำเลื่อน ไม่บอกที่มาหนูวง
ไม่ไม่ไม่
ที่มาหนูวง
ไม่ไม่มีครับไม่มี
อยู่ดีนู่น
ไม่ไม่มีครับแต่ว่า
จำเลื่อนที่มาหนูวงจำเลื่อนที่ข้างวง
ไม่ไม่อย่างนี้กันเลย
อยู่นู่นอยู่
เออ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบอร์ไหนครับมัน
อ๋อสวัสดีหมอว่าไง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
มัสมั่นจานที่นี่ครับ
มัสมั่นทานนี่
ไก่ ค่ะ แล้วจะอะไรเราผัดเผ็ดไหมเราเราแกงได้ทุกอย่าง นี่เผ็ด แกง ผัดเผ็ดกินอย่างครับ
เผ็ดมัสมั่น
ครับผมต้องการ
ที่พ้นแต่ว่ามันทำความเป็นไงเพราะว่าทำมาครับเราก็พูดว่าผมได้มาแล้วก็เยอะอีก เนี่ย เรื่องนั้นดูนะแต่ว่า ว่า ว่ากันดู
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ